มีหลายๆสาเหตุนะคะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยตกโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไป อันแรกเลยนะคะคือการดื่มแอลกอฮอล์ข้อที่สองการดูดบุหรี่ข้อที่สามนะคะคือการกินของปิ้งปิ้งย่างย่างและของทอดที่ใช้น้ำมันเนี่ยค่อนซ้ำแล้วซ้ำอีก สิ่งนี้นะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารพิษทุกทุกวันอันตรายมากเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะการไม่ออกกำลังกาย มันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีและเซลล์ที่เป็นเซลล์ที่สร้างภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไหลเวียนในเลือดได้นะคะ ห้า การที่มีน้ำหนักมากเกินไป อ้วนลงพุงสิ่งนี้แหละก็จะทำให้เกิดในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายเราตกได้นะให้ร่างกายสมส่วนดีกว่า หก การนอนไม่พอนอนดึกตอนช่วงกลางคืนนะคะจะมีในเรื่องของฮอร์โมน growth hormone ที่ช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจริญเติบโตและที่สำคัญช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราหาก growth หาก growth hormone ทำงานผิดปกตินะคะก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของภูมิคุ้มกันเราตกได้นะคะ เจ็ด ความเครียดสะสม ฮอร์โมนความเครียดจะเข้าไปกดต่อมของเราทำให้เราเนี่ยสมองมันไม่โปร่งไม่ bright และทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกได้นะคะสุดท้ายข้อที่แปด
ข้อ
การกินโปรตีนและผักผลไม้น้อยจนเกินไปมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีสาร antioxidant ที่มาช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราทั้งหมดนี้นะคะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกทั้งหมดเลยและเมื่อพฤติกรรมเมื่อภูมิคุ้มกันของเราตกนะคะมันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนานั่นคือเซลล์มะเร็งนั่นเอง เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงจะช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งไม่ให้เกิดการก่อตัวในร่างกายเราได้นะคะ ด้วยรักและห่วงใยค่ะ